จับจับภาพทุกช็อตเลย
ครับเรา ไปได้ อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ๋อรอนั่นใช่ไหม ผู้ผิดเปล่าผู้ผิดเปล่า
แล้วมันมันมันระยะทางไกลเท่าไหร่ครับลุง สี่ เอ่อ แต่ถ้าถ้าพายเรืออย่างเดียวเนี่ยมันแป๊บประมาณกี่โมงครับ เที่ยงกวาย เอ่อแล้วแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ น้ำก็สิบบาทเป็นราคามาตรฐานสากลโลกนะครับ อ่าอันนี้อันนี้จะเอาไว้ก่อนไหม อ่าซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ฮะ นี่ก็ทำข้าวเหนียวมูนขายนะครับบ้านหลังนี้ หมูปิ้งนะครับ มีพระ ครับ เราเจอเรือหางยาวครับ โอ้ เรือจริงครับไม่ใช่เรือปลอมเรือจริง ขายประเภทของ เอ่อเอ่อผมจากโคราชนะโคราช รู้จักโคราชบ่ จากระยองนี่ครับ ระยองอะไรสั้นครับ ฮิสั้นจันฮิยาวใครเอ่ยเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มเลยครับสองสามชามสี่ชามครับมาจากไหนครับมาจากไหนเรือคันนั้นมาจากไหนครับจังหวัดอะไรนะโคอะไรราชนะ อันนี้ก็เป็นคลองซึ่งเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมจริงๆครับปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะครับมีต้นมะพร้าว มีต้นมะกงมะกรูดนะครับส้มโอนะครับก็ยังมีบิณฑบาตก็ได้ โอ้ยนี่กระเป๋าสวยนะ โอ้มีกะลาสวยด้วยโอ้โหสวยมากเลยนะฮะ ขายกะลาเนี่ย เลยอร่อยไหมจ๊ะ ฝรั่งหัวแดงอร่อยไหมฝรั่งหัวแดงอ่ะ โอ้ตอนนี้เรือก็เบียดกันครับ ขาย มีมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับ โอ้มาจากไหนกันเนี่ย โอ้ยน่าอร่อยอร่อยนะครับ มีเครื่องเทศนะครับอันนี้เครื่องเทศเข้ามาไปขายข้างทาง
มาทางนี้ก่อน
ครับ อันนี้มะพร้าว
ว่าไง
ฮะ
เชื่อน้ำตาลจากดอกมะพร้าว
โอเคยอดเยี่ยมเลยครับ
ของที่ซื้อมาไว้ในเรือได้จ้ะเดี๋ยวกลับเรือลำเดิมนะคะ ถ้าพร้อมจะลงเรือ
มีขาย ครับ อ๋อ
ไซส์ใหญ่ สี่ร้อยห้าสิบไซส์กลางสามร้อยห้าสิบไซส์เล็กสองร้อยแปดสิบ
ร้านละไร่มะพร้าวเนี่ย โอ้เหนียวจริงๆเนาะกะแม อ่า ชิมเลยชิมเลยพ่อซื้อ มีผลไม้ด้วย ของเราเองหรือรับเข้ามาครับเนี่ย
เองนะจ๊ะ ของไหมจ๊ะ ก็รู้ว่าเช้าแกก็บุกเข้าอะไรแกก็แกงแกง เดี๋ยวก็ไปแกง
ยี่สิบห้าบาทสอนก็มีครับพี่
เราต้องการเจ้าหญิง ลอตตี้ แต่เธอไม่ใช่เจ้าหญิงเงียบก่อน ดูที่น้ำแกงสิ